สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pinmook Channel วันนี้เราก็มีบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ตัวนี้นะคะทางปิ่นมุกได้มาในนาม ง้าวกวนอูนะคะ นี่ สีจะสวยมาก ลำต้นแข็งแรงนะคะ เพราะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ ปุ๋ยชีวภาพที่เราผลิตขึ้นเองนะคะ รด แล้วก็ แตกกิ่งก้านออกโดยที่ใบเก่าเขานะคะ ไม่ยุบไม่เฉา นี่นะคะก็จะมี หกก้านด้วยกัน ลักษณะเด่นของเขานะคะ ง้าวกวนอู ลำต้นจะมีสีเขียว นี่ นี่นะคะ ลำต้นเขาจะมีสีเขียว ใบจะ แหลมๆออกนิดนึงนะคะ รีรีแหลมๆ แล้วก็มีหยัก คล้ายๆง้าวนะคะ ตรงขอบใบ มีสีเขียวแทรกนะคะ นี่ขอบใบจะมีสีเขียวแทรกนิดนึง ก็จะเป็นความงดงามของเขาในอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ขอบใบก็จะมีสีเขียวแทรก นี่ ก็ถือว่าเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ สวยเลยทีเดียวค่ะ ใครยังไม่มีก็แนะนำได้นะคะ สีนี้แดงสดใส สวยงาม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ